ไปเยอะนะครับที่ไม่ชีวิตนะครับ สุด ผมบอกว่าอยู่เย็นๆที่ธารามนะครับที่สุดของสะพานไม้นะครับ จะมีความยาวประมาณสี่ร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ เขาเริ่มสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดครับ สร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ เวลาสร้างสองปีนะครับใช้แรงงานของคนมอญที่นี่เพียงสี่ร้อยคนครับ ช่วยสร้างครับสร้างคนคิดค่าแรงครับสร้างพอตะวันหลวงพ่อตะมาอนุสรณ์ครับ สะพานไม้นี้ครับหลวงพ่อตะมานะครับคนออกไปหมดเลยนะครับจะไม่ไม่แดงกับไม่สักครับ ไม่แดงมากไม่สักครับไม่สักไม่แดงครับ ไม่แดงอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ ไม่สักไม่สักบางต้นด้านล่างครับ เมื่อก่อนนะครับ เคยน้ำท่วมที่กลุ่มสะพานไม้สามครั้งนะครับ ปีแรกปีสามแปดปีสองปีสี่เจ็ดสุดท้ายปีห้าสี่นะครับ ชาวบ้านที่นี่ก็แยกย้ายกันอยู่บ้านญาติชั่วคราวนะครับ พอนำรถชาวบ้านกลับมาซ่อมแซมอยู่ต่อมาได้นะครับ ครับเมื่อก่อนนะครับจะมีแม่น้ำสามสายที่นี่นะครับเขาเรียกแม่น้ำสามผสมนะครับสายแรกจองกาเลียครับจองกาเลียก็อยู่ใต้สะพานนั้นหมดเลยนะครับจองกาเลียก่อนมาจากน้ำตกตะเคียนทองครับตะเคียนทองรับน้ำมาจากทุ่งนเรศวรครับ สายที่สองนะครับมันน้ำบิ๊กรีครับหลังเขาจีดีเขาฝั่งด้านนู้นครับ บิ๊กรีจากควายจังหวัดนะครับก็เป็นน้ำประวัติศาสตร์ครับ ครับเมื่อก่อนนะครับพม่านะครับรบรบกันนะครับเขาใช้แม่น้ำสายที่สองครับเป็นทางลัดนะครับ สายสุดท้ายนะครับแม่น้ำลานตีครับ ก็อยู่ในวัดศรีสนารามครับของสร้างฝั่งด้านนู้นนะครับ ด้านที่เกิดจากน้ำตกตะเคียนทองเหมือนกันครับเป็นตกหน้าบนเสากลางน้ำนะครับ เลยสองโจไทยครับ เลยสองจากนครน้ำควายใหญ่ครับไปเป็นน้ำแม่กลองครับ เมื่อก่อนนะครับเคยได้ล่างฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมีสะพานบาทเดียวนะครับ เด็กข้ามหนึ่งบาทครับผู้ใหญ่ข้ามสองบาทนะครับเขาเรียกสะพานบาทเดียวครับ เรากลับมาซ่อมแซมสะพานนี้ขึ้นมาครับ
เด็ก เด็กอะไรนะเด็กเสียตังค์ข้ามบาทหนึ่ง
ครับ
ผู้ใหญ่สองบาท
ครับ ครับแต่เมื่อก่อนนะครับ
ใครเก็บอะใครได้ตังค์ไป
เขาซ่อมแซมสะพานไม้นี้ขึ้นมา
อ๋อเก็บตังค์มาซ่อมสะพานไม้นี่ใช่ไหม
ครับแล้วเมื่อก่อนนะครับสะพานจะหักกลางสะพานครับ
แล้วมันแข็งแรงนะ
วันที่แปดครับเดือนกรกฎาคมครับสองห้าห้าหกครับ
ปี มันหักเหรอ
ครับ
หักตรงไหนช่วงไหนตรงนี้
นี่ครับ
ไปไหนเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปตกปลาตก
หักเลยเหรอ
หวยอะไร
แล้วมีใครเป็นอะไรป่ะ
มันน่าโมโห
ฮะ
ตอนหกโมงเย็น
ไอเนี้ยมันทำให้เราเครียด
ครับ
เครียดและทำให้เราสุขภาพไม่
คนหล่นลงไปป่ะ
ไม่มีครับ
ดี
อ๋อไม่มีคน
นี่
ครับ เขาไม่สร้างสะพานลูกบวบด้านล่างเป็นชั่วคราวนะครับสะพานลูกบวบครับจะมีความยาวประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
มันกันก่อน
ในเวลาสร้างหกวันครับพวกฐานช่วยสร้างครับโดยคิดค่าแรงเหมือนกันนะครับ โดยแต่พวกพี่นะครับเห็นหลังคาเสริมตามฝั่งด้านนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ไม่สอดนะครับ ก็จะเป็นชุมชนของเทศบาลนะครับพวกพี่สามารถทานเจ้าน้ำฟรีได้เลยนะครับ เราก็ซื้อมาเองนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่จะตังก็ตังเยอะครับอันนี้ไม่ทราบว่าพี่จะใส่บาตรฝั่งมอญไหมครับ
ใส่ครับ
ครับ พี่มีอาหารในยังอะครับ
แล้วยังไงครับ
แต่ถ้ายังไม่มีครับผมขออาสาพาไปได้ปะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทครับมีตัววางให้พร้อมครับ
ไปเรือรอบเช้าได้นะพี่
มีชุดให้เปลี่ยนไหม
Hello you for work.
ฮะธรรมดาบางที่เขาจะมีชุดให้เปลี่ยนนะ
ครับ
อ๋อ